สวัสดีครับทุกคนผมแม็ก
และผมมิก
วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดเรื่องที่มันน่าตื่นเต้นมากๆ ก็อย่างที่เห็นนะ ห้องของเราเนี่ยมันดูเปลี่ยนไปใช่ไหมวันนี้ก็วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องนี้เนี่ยแหละก็คือก้าวต่อไปของช่อง The Game Room ของเรา ซึ่งผมกับมิกเนี่ยตื่นเต้นมากๆ ก็เลยอยากจะทำวิดีโอนี้ออกมาเพื่อเป็นการพูดคุยกับเพื่อนๆว่าหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างทั้งกับช่องกับคอนเทนต์แล้วก็กับพวกเราทั้งสองคน
เอาล่ะ เราก็มาพูดถึงกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่าปัจจุบันเนี่ยช่อง The Game Room ของเราเป็นยังไงกันบ้าง ช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ชมหลายคนอาจจะสังเกตเห็นด้วยซ้ำนะครับว่าช่องของเราเนี่ยลงคลิปน้อยลงนะฮะตอนนี้เนี่ยอาจจะพูดได้ว่าช่อง The Game Room มันอยู่ในจุดอิ่มตัวนะครับคือคอนเทนต์ที่เราทำมาช่วงนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นคอนเทนต์ที่เราอยากทำจริงๆแต่ว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่เราทำมาเรื่อยๆก็เลยเลือกที่จะทำต่อไปนะฮะมันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกเบื่อขึ้นมานั่นเองก็อาจจะเป็นเหตุผลที่มีคลิปออกมาน้อยลงแล้วนอกจากนั้นยอดผู้ติดตามของเราก็เพิ่มขึ้นน้อยลงเมื่อเทียบกับแต่ก่อนผมกับพี่แม็กเนี่ยก็เลยถือโอกาสนะฮะมานั่งคุยกันเลยว่าจริงๆแล้วช่อง The Game Room เนี่ยมันคืออะไรกันแน่และเราจะทำยังไงให้คอนเทนต์ของเรามันสามารถไปได้ไกลกว่านี้ว่าแล้วก็มาพูดถึงสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไปในการอัปเดตครั้งนี้กันดีกว่า
อย่างแรกเลยอันนี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นอยู่แล้วก็คือเรื่อง Aesthetic แล้วก็ Art Design ซึ่งพวกเราสองคนเนี่ยพยายามอัปเดตมันให้ใหม่มากขึ้น คือไม่ว่าจะเป็น intro ใหม่ รูปอวตารที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม หรือฉากหลังของห้องเนี่ยเราก็พยายามที่จะทำให้มันเข้ากับหัวข้อของวิดีโอที่เราทำ หลักๆก็คืออยากจะให้ช่องของเรามันมีธีมที่มีทิศทางเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้น แล้วก็อยากให้เวลาคนดูคลิปของเราหรือว่าเห็นแม้แต่ thumbnail เนี่ยก็รู้เลยว่าเนี่ยคือคลิปของช่อง The Game Room
สำหรับคอนเซปต์ของ The Game Room ตั้งแต่ที่ผมสร้างช่องขึ้นมานะฮะคืออยากให้มันเป็นห้องที่สามารถเข้ามาทำอะไรก็ได้ที่ชอบไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมการทำ hobby หรือแม้แต่การคุยกันเรื่องหนังอย่างการเล่าเรื่องของเหล่าไคจูหรือว่าเหล่ากันดั้มในรายการ Database ซึ่งก็ได้เพิ่มยอดคนติดตามให้ช่องของเราเยอะเลยทีเดียว แต่เมื่อดูคอนเทนต์อื่นๆนอกจาก Database แล้วเหมือนกับว่าช่อง The Game Room ของเรานั้นโฟกัสเรื่องวิดีโอเกมอย่างเดียวมากเกินไปจนอาจจะทำให้หลายคนรู้สึกว่าช่องนี้เนี่ยมันเป็นช่องสำหรับเกมเมอร์อย่างเดียวและนั่นก็คือสิ่งที่เราอยากจะเปลี่ยน ไม่ใช่ว่าเราจะเลิกทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวิดีโอเกมแต่หมายถึงการที่เราจะหาวิธีที่จะทำให้คอนเทนต์ของเราสามารถดูได้สนุกไม่ว่าจะเป็นเกมเมอร์หรือไม่ก็ตาม ที่พูดไปตอนนี้อาจจะยังเห็นภาพไม่ชัดเจนเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าผมและพี่แม็กตอนนี้สนใจในหัวข้ออะไรและอยากทำอะไรกันต่อไปและคอนเทนต์ของเราในอนาคตจะมีหน้าตาเป็นแบบไหน
สำหรับผมเนี่ยก็อย่างที่รู้ๆกันตอนนี้ก็คือ in Dungeons and Dragons มากๆ ก็เลยคิดว่าจะทำทั้งคอนเทนต์เกี่ยวกับเนื้อเรื่องของจักรวาล D&D รวมไปถึง คลิปที่มันเกี่ยวกับการเล่น D&D เอง คือสำหรับ D&D เนี่ยนอกจากผมจะอินมากแล้วเนี่ย ผมก็ยังคิดว่ามันน่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ไปได้ไกล เพราะว่าในไทยเนี่ยมีคนที่เล่นเยอะ แล้วก็คนที่อยากลองเล่นเนี่ยก็เยอะเหมือนกัน เพราะงั้นก็เลยอยากจะทำคอนเทนต์ตรงนี้ออกมา คือทำให้คนที่สนใจเนี่ยสามารถอินกับเนื้อเรื่องได้ แล้วก็ทำให้คนที่อยากเล่นเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นได้ง่ายขึ้น คืออย่าง D&D เนี่ยผมว่ามันเป็นเหมือนตัวอย่างของคอนเทนต์ที่มิกพูดถึงไปเมื่อตะกี้นี้นะ ก็คือคอนเทนต์ที่มันไม่ใช่แค่วิดีโอเกมอย่างเดียว เป็น hobby ที่เราสนใจเราอินแล้วเราก็สนุกที่จะได้ทำมัน
ส่วนสำหรับผมนะครับมาพูดที่คอนเทนต์ที่จะไม่ไปไหนแน่นอนนะฮะนั่นก็คือรายการ Database เพราะว่าได้รับการตอบรับอย่างดีมาก แล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่ผมชอบทำอีก เรียกได้ว่าเป็นวิดีโอที่ตอบโจทย์สุดๆเลยนะครับสำหรับวิดีโอใหม่ที่จะเริ่มลงในช่อง เป็นคอนเทนต์ที่ผมอยากทำมานานแล้ว แต่ว่าเมื่อก่อนนั้นรู้สึกว่าช่อง The Game Room เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับวิดีโอเกมเท่านั้น จะมาทำหัวข้อที่ดูแยกออกไปเลยเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่ ตอนนั้นก็เลยมีความคิดที่จะแยกช่องไปเป็นอีกช่องหนึ่ง ซึ่งหลายคนน่าจะจำได้นะครับ ซึ่งช่องนั้นก็คือ Story Box ที่มีเป้าหมายที่จะเล่าเรื่องที่น่าสนใจในโลกจริงของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวจากอดีตและปัจจุบัน เพราะว่าตามปกติของผมนะฮะรู้สึกว่าเป็นคนที่ชอบเล่าเรื่องอยู่แล้วนะครับ แม้แต่คลิปแรกสุดของช่อง The Game Room เนี่ยก็เกิดจากการที่ผมอยากเล่าเรื่องที่ผมไปอ่านมานั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็ได้ตัดสินใจว่าจะไม่ขอแยกไปเป็นช่องใหม่แล้ว จะขอเพิ่มมุมเล่าเรื่องให้มาอยู่รวมในห้องนั่งเล่นนี้ด้วยกันเลย ก็รอติดตามดูกันได้ว่าจะมีเรื่องราวอะไรสนุกๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ต่อมาสำหรับซีรีส์ที่เพื่อนๆหลายคนถามถึงอย่าง LOL Stories ผมก็ต้องขอตอบตามความเป็นจริงเลยละกันว่าตอนนี้เนี่ย passion ที่มีให้กับจักรวาลของลีกมันไม่ได้มีเท่าเดิมเหมือนกับแต่ก่อน แล้วนอกจากนั้นเลขยอดวิวเองก็บ่งบอกเหมือนกันว่าคนดูก็ให้ความสนใจกับคอนเทนต์ของ LOL ลดลงเช่นกัน ซึ่ง Stories ในแต่ละตอนก็ต้องใช้เวลาในการทำมากกว่าทุกวิดีโอของช่องเลยทีเดียว ดังนั้นสำหรับตอนนี้จะยังไม่มีแผนที่จะทำ LOL Stories ตอนใหม่
ได้ยินอย่างนี้แฟนลีกยังไม่ต้องร้องไห้หรือว่าเสียใจไปนะ ไม่ใช่ว่าจะเลิกทำคอนเทนต์ลีกคือเราสองคนเนี่ยก็ยังเป็นแฟนเกมนี้อยู่ เพราะงั้นก็จะทำคอนเทนต์ออกมา cover เรื่องราวต่างๆของลีกอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ คิดว่าน่าจะทำออกมาเป็นคลิป recap ข่าวคล้ายๆกับ 2 คลิปล่าสุด แล้วก็ถ้ามันมีเรื่องใหญ่ๆ เกี่ยวกับ lore ของ League of Legends ออกมาเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าผมน่าจะทำวิดีโอออกมาอย่างแน่นอน เพราะอย่างนั้นแฟนลีกที่ตามช่องเราอยู่เนี่ยก็ยังไม่ต้องไปไหนนะ เรายังทำอยู่ ก็ก่อนจะจากกันไป เรามีเรื่องอะไรอยากจะฝากถึงคนดูบ้างไหมนะ
สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ไม่ว่าจะเริ่มติดตามช่อง The Game Room จากตอนไหนก็ตาม ไม่ว่าจะยังไงเนี่ยช่อง The Game Room ของเราก็ไม่สามารถมีอยู่ได้ ถ้าไม่มีการสนับสนุนจากท่านผู้ชมผู้น่ารักทุกคน ก็ฝากติดตามดูคอนเทนต์ที่จะมาใหม่ในอนาคต พวกผมทั้งสองคนเนี่ยยังมีไอเดียอีกหลาย ๆ อย่างที่อยากนำมาให้เพื่อน ๆ ได้ดูกัน
หรือถ้าเพื่อนๆมีไอเดียเกี่ยวกับคอนเทนต์ที่อยากให้พวกเราสองคนลองทำดู ก็สามารถลองเสนอเข้ามาในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะสำหรับวันนี้ผมแม็ก
และผมมิก
ขอลาไปก่อน แล้วพบกันในห้องเล่นเกมของพวกเราครับ โอซือ
โอซือ